ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมเอกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับชมบรรยากาศนะครับนี่เป็น ทายาทเจ้าโทโมฮอคครับ สาย บีมาสเตอร์ครับเป็นสายพัฒนานี่ครับ พันธุกรรมนะครับ ขอแตกต่างกันระหว่างลูกผสม บีมาสเตอร์กับลูกผสมบราห์มันครับ ชมบรรยากาศเลยครับลูกผสมบีมาสเตอร์ลำโตลำชิ่งนะครับลำโตลำชิ่งมันบ่สูงนะครับบ่ใหญ่ แต่ลูกผสม บีมาสเตอร์เนี่ยโครงสร้างมันรุ่นกลางๆครับ แต่ได้ความหนาครับนะครับได้ความหนาความใหญ่นะครับ ชมบรรยากาศเลยครับ มันได้ความหนาความใหญ่ นะครับบรรยากาศโอ้ยผมว่าหนาคัก นี่ ครับ หนาไงครับนี่ กำลังมาเนื้อหนังครับ อันนี้เป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ บ่แม่นลูกผสมบราห์มันครับบีฟมาสเตอร์แต่ออกมา หน้าตาก็คล้ายๆครับ ลูกผสม บราห์มันครับนี่ หน้าตาคล้ายกับลูกผสมบราห์มันเลย แต่เป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับ ลำชิ่งหน้าตาบนจิ้มลิ้มเลยครับนี่ นี่ครับเปรียบเทียบเบิ้งว่า อาจจะได้ทั้งแม่ครับเพราะว่าแม่เพิ่นเป็น บราห์มันนะครับถ้ามัน F กับ เอฟ สาม นะครับที่ เอฟ สาม นี่ครับชมเลยครับ เนื้อหนังกำลังมาเต็ม สองเดือนครับสองเดือนอีกครับ สิบสองมือครับสองเดือนสิบสองมือนี่ครับบรรยากาศ โครงสร้างกำลังมาเนื้อหนังกำลังมาครับ ครับเห็นเลยครับหน้าตาจิ้มลิ้ม คล้ายๆกับลูกผสมบราห์มันครับ ลูกผสมบีมาสเตอร์ครับ ลึกนะครับลงลึก แต่โครงสร้างอาจจะบ่สูง เท่ากับ บราห์มันครับแต่ในความลึกความหนา ย่นนะครับ น้ำชิงน้ำข้อบนครับ นี่ครับ คือการ ปรับมาใส่ สายเนื้อร่องเบิงครับเอามาใส่สายเนื้อร่องเบิง นะครับว่าเพิ่นสิได้ ส่งลูกขนาดใดครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเขาครับตามภาษา คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ โอ้ผมเห็นแล้วผม มักเลยครับเนี่ยครับ พันธุกรรมนะครับสำคัญ การเลือกผสมนะครับ การเลือกผสมการพัฒนาว่าสายต้นน้ำเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับว่าเราจะไปสายสวยงามหรือว่าจะไปสายเนื้อครับ ต้องมาผสมร่องเบิ้งนะครับ ชุ่มนี่ หนา สองเดือนสิบกว่ามือครับ เริ่มเห็นได้ชัดนะครับ โครงขางโครงสร้างมันอาจจะบ่สูงบ่ใหญ่นะครับ แต่ก็ หนาความลึก นี่แหละครับ นี่แม่นี่ผมก็ได้ผสม บีฟมาสเตอร์ไปคือกันครับนี่ครับท้องหลายเดือนนะครับ ใส่บีฟมาสเตอร์ล่องเบิงเอามาปรับเอามาพัฒนา กับว่าบามันครับ นั่นก็เป็นแม่ ของตัวน้อยๆเนี่ยครับนั่นแม่ของเพิ่นครับ นี่ก็มาผสมบีฟมาสเตอร์ ก็ถือว่า เอามาปรับใส่กับบามันเลือดสูงครับนี่ บันไทยเพิ่นครับ บันไทยเพิ่น อันนี้ก็หน้าของเพิ่นครับ มาเล่นกับหน้า งัวสาวล่อสม นี่ก็นี่นะครับทายาท หน้าตาคล้ายกับบามันครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใหญ่ได้ ความไข่ก็จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวเข้ามาสวัสดีครับ